สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พบกับครัวยายพูนนะคะ วันนี้ยายพูนจะมาทำขนมนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าว เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำขนมอะไร นี่ค่ะพี่น้องยายลำพูนจะมาทำสาคูบัวลอยไข่หวานค่ะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันนะคะ มาค่ะพี่น้อง สาคูบัวลอยไข่หวานก็มีสาคูนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีไข่ มีกะทิ มีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือป่น ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ไปด้วยนะคะ ยายพูนไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะคะ มาค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็เอาสาคูมาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ10หรือ15นาทีนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเอามาปั้นนะคะ มาค่ะพี่น้อง เราก็มาล้างสาคูกันนะคะ แช่ไว้ประมาณ10หรือ15นาทีมาล้าง ใช้กระชอนกรองเลยนะคะ กรองไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันนะคะ มาค่ะพี่น้อง นี่สาคูแล้วก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยนะคะ นี่เราก็ใส่แป้งนวล แป้งข้าวเจ้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราปั้นสาคูแล้วก็ใส่ไปเลยทำลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายลำพูนปั้นสาคูกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ มาค่ะพี่น้อง ระหว่างที่พ่อบ้านเราปั้นสาคูอยู่เราก็มาทำน้ำกะทิเลยค่ะ เวลาราดหน้าคั้นสาคูนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เคี่ยวกะทิเลย ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ ใส่แป้งที่เราผสมน้ำไปนะคะ กะทิจะได้ข้นๆ คนด้วยนะคะพี่น้อง ไฟอ่อนลงหน่อยนะคะ ปรับแก๊สอ่อนลง พอแล้วค่ะพี่น้องกะทิเราก็จะได้ที่ น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามา ต้มสาคูกันเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องยายลำพูนก็ปั้นบัวลอย แล้วเดี๋ยวเอาไปลวกไปต้มกับน้ำร้อนกันนะคะเอาไปต้มก่อน เดี๋ยวไปทำกันค่ะ มาค่ะพี่น้องเราก็มาต้มสาคูกับน้ำร้อนกันยายลำพูนก็ใส่ไปบ้างแล้วค่ะ ทำครั้งแรกค่ะ ลองทำดู คนด้วยค่ะจะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะพี่น้องเราบัวลอยเราสุกก่อน มาค่ะพี่น้องบัวลอยของเราก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ สาคูบัวลอยเราก็จะตักไปใส่เป็นน้ำเย็นค่ะ นี่นะคะ ใส่กับน้ำเย็น เดี๋ยวให้ยายลำพูนทำให้เสร็จก่อนนะคะมาดูกันค่ะ มาค่ะพี่น้องเราก็มาต้มสาคูบัวลอยตั้งหม้อ อันนี้นี่บัวลอย เริ่มทำครั้งแรกค่ะยังไม่ค่อยเก่ง ตอนปั้นเอาแป้งใส่เยอะไปหน่อยเดี๋ยวไปล้างออกได้ค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เติมน้ำไปค่ะ อีกนิดนึง ใส่เกลือลงไปค่ะ หน่อย ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอกะทิเดือดหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะ มาค่ะพี่น้องน้ำกะทิเราก็เดือดดี เดี๋ยวเราใส่สาคูลงไปเลยค่ะ คูลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย ล้างไม่ค่อยออกค่ะ ทำครั้งแรกค่ะทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะกินได้อยู่ <laughs> ยายพูนนะคะ ลองทำสาคูบัวลอยไข่หวาน สวยได้เหมือนกันค่ะ ปิดฝาไว้อีกสักแป๊บนะคะ ค่ะพี่น้องขั้นตอนนี้เราใส่ไข่ไปเลยนะคะน้ำนิ่งๆเราใส่ไข่ไปเลยค่ะ ไข่ไป2 ใบนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ความหวาน คุณจะใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จ มาค่ะพี่น้อง บัวลอยไข่หวานเราก็สุกดีแล้ว สาคูบัวลอยไข่ เนี่ย เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ ทำครั้งแรกค่ะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เอามาราดน้ำกะทิกันด้วย เดี๋ยวเอาน้ำกะทิราด นี่ค่ะพี่น้อง เราก็เอาน้ำกะทิราดบนตัวขนมเราเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูบัวลอยไข่หวานค่ะ ยายพูนลองทำดูค่ะ ชิมแล้วอร่อยอยู่นะคะ เพื่อนๆทำได้นะคะ พี่น้องๆ วันนี้ยายลำพูนก็เอาไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ คลิปหน้าทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยมารับชมกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะ